แคป Next Gen นะครับรุ่นนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับเลยลูกแก้วคันนี้ก็จะเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับแบบสีแดง ตัวนี้เรามีการอัปเกรดเพิ่มนะครับให้เลี้ยวพร้อมกับไฟเลี้ยวพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร F O R D นะครับตัวอักษรสีดำขอบตัวอักษรแบบสีแดง ติดในส่วนของคิ้วล้อที่เป็นขนาด หก นิ้วพร้อมกับตัวหมุดนะครับตัวนี้ยิงซิลิโคนเก็บงานเรียบร้อย หน้าจอกลางนะครับเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว เหมือนกับเอาแท็บเล็ตมาวางเลย รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย รองรับระบบ Ford Pass นะครับไฟ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับมาพร้อมกับกันชนท้ายเดิมๆ เอ็กซ์ แอล Plus เรายังไม่มีกันชน สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะมารีวิวนะครับกระบะแคป Next Gen นะครับรุ่นนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กันนะครับเรียกว่าแต่งจัดเต็มเลยนะครับว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้าง เริ่มจากในส่วนของราคาของ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับราคาจำหน่ายณปัจจุบันราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาท อันมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับราคาลดเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือเราเลือกตกแต่งนะครับออกรถนะครับตกแต่งเต็มนะครับมีโปรออกรถเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือตกแต่งแบบเริ่มต้นนะครับ สองหมื่นเก้าพัน ก็สามารถออกรถไว้ใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันคันนี้นะครับเริ่มจากในส่วนของไฟหน้าเลยนะครับคันนี้นะครับจุดที่โดดเด่นมากนะครับตัวนี้นะครับคันนี้ก็ตกแต่งนะครับสไตล์แบบสีดำตัดแดงเริ่มจากในส่วนของลูกแก้วเลย ลูกแก้วคันนี้ก็จะเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับแบบสีแดงนะครับที่เรามีการอัปเกรดเพิ่มเข้าไป มาพร้อมกับครอบลูกแก้วทรงสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้นะครับ เดิมๆแล้วไฟของเรานะครับก็เป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับก็เป็นหลอดไส้นะครับแล้วก็ตัวนี้ไฟ daytime ที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับเวลากลางวันนะครับก็จะเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ตัวนี้เรามีการอัปเกรดเพิ่มนะครับให้เลี้ยวพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับไฟสีส้มนี้นะครับก็จะวิ่งพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับในส่วนของด้านล่างจุดต่อมาไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้เราได้ติดตั้งเพิ่มนะครับเพราะว่ารุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ของเราจะมีเบ้ามาให้แล้วนะครับเพียงแค่เราถอดเบ้าออกก็สามารถอัปเกรดเพิ่มในส่วนของโคมของไฟตัดหมอกมาได้นะครับ แล้วก็จุดต่อมาเลยกระจังหน้าของเรานะครับเราถอดกระจังหน้าชิ้นเดิมออกนะครับใส่กระจังหน้านะครับตัวนี้ที่เป็นทรงแรปเตอร์มาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร F O R D นะครับตัวอักษรสีดำขอบตัวอักษรแบบสีแดง ด้านบนมีไฟ แอล อี ดี นะครับสามจุดให้ด้วยนะครับด้านบนฝากระโปรงนะครับตัวนี้สกู๊ปทรงฟิตนะครับตัวนี้ก็เป็นสกู๊ปสีเดียวกับตัวรถสีดำตัดกับสีของดำด้าน ตัวขอบด้านข้างนะครับพร้อมกับรูปโลโก้นะครับเป็นรูปแบบสีแดงนะครับตัวนี้ก็เป็นรูปแรดนะครับตัวสกู๊ปเนี่ยติดแล้วก็ทำให้ตัวรถของเราดูโดดเด่น แล้วก็ตัวสกู๊ปนี่ก็เต็มฝากระโปรงหน้าของเราเลยนะครับด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับกันชนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีห่วงลากจูงมาให้หนึ่งตำแหน่งอยู่ที่ทางฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแก้มด้านข้างของตัวรถกันนะครับเดิมๆเรามีคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วมาให้อยู่แล้วนะครับแต่คันนี้เรามีการอัปเกรดเพิ่มนะครับติดในส่วนของคิ้วล้อที่เป็นขนาด หก นิ้วพร้อมกับตัวหมุดนะครับตัวนี้ยิงซิลิโคนเก็บงานเรียบร้อย ตัวหมุดนะครับมีตัวหมุดยึดด้านในนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ล้อแม็กเดิมๆ เอ็กซ์ Plus ของเราเป็นขอบ สิบหก คันนี้เราอัปเกรดนะครับเปลี่ยนล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กออฟโรดนะครับตัวนี้เป็นมาเวลนะครับขีบสีแดงนะครับมาพร้อมกับยาง Monster เอ ที สาม นะครับสเปคยางอยู่ที่ สองหก ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับตัวนี้นะครับยาง all terrain ก็สามารถวิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบนะครับพื้นผิวขรุขระนะครับถนนดำนะครับหรือในท้องไร่ท้องสวนก็สามารถวิ่งได้นะครับตัวนี้ยาง terrain ก็เอาอยู่นะครับแล้วก็รองรับการบรรทุกได้ด้วยนะครับแก้มด้านข้างก็บอกว่าเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบตัวแก้มเนี่ยก็จะมีช่องระบายลมนะครับเผื่อลมเข้าที่ด้านหน้าแล้วก็กระจายออกที่ด้านข้างเพื่อกระจายความร้อนได้ดีนะครับตัวนี้นะครับแรงม้าของเรานะครับคันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดของเราดีมากๆเลยอยู่ที่สี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับ กระจกมองข้างตัวครอบกระจกก็จะเป็นสีดำล้วนมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างให้ด้วยตัวเลนกระจกของเรานะครับสามารถปรับเลนแบบไฟฟ้านะครับปรับบังคับภายในตัวรถนะครับแต่การพับก็ยังเป็นพับมืออยู่นะครับราวหลังคาตัวนี้เป็นราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำล้วนนะครับเราติดเป็นสีดำล้วนลูกค้าสามารถเลือกสีได้เป็นสีบรอนซ์เงินก็ได้นะครับคิ้วกันสาดทั้งสี่จุดนะครับฟิล์มรอบคันเป็นฟิล์มแบบเกรดเซรามิกนะครับตัวนี้รับประกันให้ยาวนานถึงสิบปีด้วยกันนะครับแล้วก็ลายสติกเกอร์ของเราเป็นลายกราฟิกนะครับตัวนี้นะครับคันนี้ลูกค้าก็เลือกนะครับลายกราฟิกมาแล้วก็ขอใส่ชื่อนะครับตัวเองเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับเราก็มีแบบมีฟอนต์ให้ลูกค้าเลือกอย่างเช่นคันนี้นะครับเป็นรถของคุณโน้ตนะครับคุณโน้ตก็เลือกอ่าตัวอักษรนะครับฟอนต์ตัวอักษรพร้อมกับคำว่า Ranger ด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับบันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวกระบะแคปของเรากันนะครับ นี่ครับ Open Cab แคปเปิดได้ภายในคันนี้นะครับเราก็มีการอัปเกรดนะครับเพิ่มในส่วนของเบาะหนังนะครับ นี่ครับเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงทรงสปอร์ตนะครับตัวนี้นะครับ เดิมๆอ่าก็ทำให้ตัวรถของเรานะครับเปลี่ยนเบาะหนังแล้วก็ทำให้สามารถใช้งานได้ทุกประเภทเลยนะครับหน้าจอเรือนไมล์ขนาดแปดนิ้วพวงมาลัยนะครับของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าพร้อมกับปุ่ม multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายที่พวงมาลัยแอร์แบ็กคู่หน้านะครับหน้าจอกลางนะครับเป็นหน้าจอขนาดสิบนิ้วเหมือนกับเอาแท็บเล็ตมาวางเลยรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายรองรับระบบ Ford Pass สามารถเช็คตำแหน่งของตัวรถได้นะครับมีช่อง ยู เอส บี ให้สองช่องนะครับเกียร์ของเราก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแบบหก speed นะครับตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขานะครับต่างๆนะครับลงห้วยต่างๆก็สามารถใช้งานได้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็มีไฟหน้าออโต้มาให้ด้วยนะครับรถ Ford เรามีไฟหน้าออโต้มาให้ทุกรุ่นเลยแล้วก็มีปุ่มเปิดในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตอนท้ายของตัวรถกัน roll bar เหล็กนะครับคันนี้เป็น roll bar เหล็กของ Outlander ครับตรงรุ่นเลยเป็นตัว จี ที ไม่ต้องเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะครับมีรูน็อตมาให้แล้วนะครับ สำหรับตัว Next Gen นะครับมีช่องนะครับรองรับรูน็อตนะครับเพียงแค่วางไปยึดน็อตนะก็สามารถใช้งานได้เลยขอบกระบะมีมาให้ทั้งสามด้านนะครับเพื่อการใช้งานของลูกค้าได้เลยนะครับด้านท้ายคันนี้นะครับได้มีการอัปเกรดเพิ่มนะครับถอดโคมเดิมออกนะครับใส่ในส่วนของโคมนะครับตัวนี้นะครับที่เป็นโคมแบบ แอล อี ดี ที่ติดในเฉพาะรุ่นท็อปนะครับรุ่นในส่วนของอ่าตัวรุ่น Raptor รุ่น Wildtrak ตัวท็อป สี่คูณสี่ เท่านั้นนะครับถึงได้แบบนี้นะครับไฟ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับมาพร้อมกับกันชนท้ายเดิมๆ เอ็กซ์ แอล Plus เรายังไม่มีกันชนท้ายตัวนี้กันชนท้ายแบบตัว จี ดี ดี นะครับเนี่ยครับมีไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับมีห่วงลากจูงให้นะครับตัวนี้ กาบฝาท้ายของเรานะครับ ตัวนี้เราได้ติดกาบฝาท้าย FORD นะครับ สีตัวอักษรสีดำขอบตัวอักษรสีแดงนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Ford คันนี้นะครับเราได้เพิ่มในส่วนของกล้องมองหลังด้วยนะครับ เชื่อมต่อกับหน้าจอนะครับทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็มีติดอะคริลิกคำว่า Ranger ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับของตัวรถเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกระบะแคปของเรากันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระบะแคปของเรานะครับ ก็จะมีในส่วนของอช่องวางแก้วให้ด้วยนะครับ ตัว liner ของเรานะครับ ก็จะขยายฐานล้อกว้างขึ้นทำให้พื้นที่ในการบรรทุกมากขึ้นนะครับ เส้นไม้บรรทัดปากกาจับชิ้นงานนะครับ ตัวนี้ก็สามารถรองรับการบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันเดิมๆ ไม่ต้องเสริมแหนบ ถ้าต้องการความบรรทุกที่มากขึ้น หรือการรองรับที่มากขึ้นก็สามารถเสริมแหนบนะครับ เพื่อบรรทุกที่หนักขึ้นได้นะครับ ตัวนี้ฝาถังน้ำมันของเรานะครับ จุ แปดสิบ ลิตรนะครับ เติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด นะครับ หรือดีเซลธรรมดาก็เติมได้ ตัวพรีเมียมก็เติมได้นะครับ แปดสิบ ลิตรเนี่ยตัวกระบะแคปเราประหยัดน้ำมันนะครับ บริโภคน้ำมันอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง กิโลลิตร เติมเต็มถังนะครับ ก็สามารถวิ่งได้ประมาณเกือบ หนึ่งพัน กิโลเมตรเลยนะครับ เรียกว่าขึ้นเหนือจดใต้เนี่ยถังเดียวเอาอยู่นะครับ ถ้าเดินทางจากกรุงเทพไปนะครับ ถ้าลูกค้านะครับอยากได้รถนะครับกระบะแคปไว้ใช้งานนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีมากๆเลย ไม่ว่าจะในเรื่องของราคานะครับที่ไม่สูง ค่างวดที่ไม่สูง เงินดาวน์ที่ก็ไม่สูงด้วยนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนทักเข้ามาหาอั๋นนะครับ แคปคลิปวิดีโอนะครับรูปแบบที่ต้องการนะครับอั๋นมีทีมไฟแนนซ์ช่วยให้เคสลูกค้าผ่านง่ายพร้อมกับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อั๋นจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ ต่อไหมพี่ไอเอาไหม